ไอสัตว์ขี่ม้านี่นะจริง ใจเย็นพี่ใจเย็นกูอยู่นี่กูอยู่นี่ มันมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห โอ้โหง้างเป็นชาติพี่เอ้ย เดี๋ยวฟันสองทีแล้วหลบเหมือนเดิม สูตรนี้ใช้ได้ทุกเกม เอ้ย อุ้ย ง้างกูเห็นกูเห็น กูเห็น กูเห็นแต่กูบล็อกไม่ทันกูโอ้ยกูบล็อกไม่ทัน แป๊บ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 ขอ อะไรอะ ต้องหลบอย่างนี้ด้วยเหรอ รอจังหวะอุ้ย อุ้ยมีจังหวะเร็วจังหวะช้า โอเคเพิ่มเลือด ครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้ว อุ้ยดีลูกหลัง อุ้ย อุ้ยไม่ทัน เร็วเกินจังหวะนี้เร็วเกิน พี่เร็วเกินไปอ่ะ นิดนึงเรียบร้อยหนึ่งศพ ไอสัตว์ง่ายกว่าตัวนั้นอีก โอเคโอเคใจเย็นกดไม่ทัน แม่งจะทำอะไรก็ทำสิเฮ้ยแม่งวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยไม่ถึง เฮ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไร เฮ้ย อุ้ยเกือบเพิ่มเลือดอยู่ไง เฮ้ยลบโอ้โหโดนทีนึง ไปที่มุมกล้องมุมกล้อง โอ้โหโกแม่งจะฟัน เห็นอันนี้เห็น โอ้ยไม่โดนไม่โดนกูก็บล็อกเกอร์เลยเฮ้ยกูโดนอีกแล้ว กูจะตายแล้ว ไอ้สัตว์อย่าใช้บ่อยท่าเมื่อกี้เนี่ย โอ้โห เฮ้ยอะไร เฮ้ยอะไร กูบอกได้หมดเลยเว้ย เอาคุณนึกว่าจะทาฟันกู เอากี้สตันสินะ อุ้ย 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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยมองเห็น เรียบร้อยโอ้โห วันช็อตไอ้ที่กู เกือบ